ผู้ซื้อนี่มัน
เออซื้อซื้อถือซื้อถือไรส้นเอาในงัว
มันสั่งผู้ซื้อ
ฮะ บ่ ว่าแม่นซื้อ
นี่
ถ้าซื้อถือไรเสียงัวส้นเอาได้เดือนนี้
นี่มันสั่งคนซื้อ
<laughs> ไล่มาในเข้าหาจังหวัด
ขายให้เพิ่นแล้ว
เท่าใด
แม่ลูกสองหมื่นห้า
ใส่ตัวได้ลูกมัน
นี่ตัวงามนี่
ห่วย พอซื้อเบิดตีผู้ซื้อ ราคา
กินเหล้าขาวเหล้า
ราคาอิงเนื้อเด้พี่น้องนี่เพิ่นขายราคาเนื้อนี่บ่แม่นขายราคาราคางัวเลี้ยงเลยนี่ เป็นราคางัวเนื้อเลย
ขายให้อ้าย
ยังอยู่ตัวนี้
บ่เป็นดอกดิ
อยู่ฮอดปีใหม่อยู่เนาะอยู่ฮอด โอ้ย
เฮ้ยเหลือเหลือเหลือนักสาวไทยตัวเดียว
ฮะ
เหลือนักสาวไทยตัวเดียว
โอ้ งัวบ่ฮอดหมื่น
บ่ฮอดหมื่น
อืมบ่ฮอดหมื่นแล้วจังซี่แต่เขางามกว่านี้เขายังบ่ฮอดอยู่
อ๋อตัวนี้ขายแปดพันกว่า
ขายแล้วบ่
บ่ยังเธอขายอยู่กำลังขายหมูหรือว่า
มี มีผู้ถามแล้วบ่
ว่ามีคนมาถามกำลังจูงเขามา
โอ้ย
มาสวยเนี่ยเหมือนหนาวหรือเปล่า
โอ้ยมันก็สิได้ขายอยู่ดอกนั่นพ่อใหญ่นั่นซื้อมา เจ็ดพัน จังนั้นน่ะเราใส่เข้าอยู่นั่น
ใช่
นั่นเราผูกเข้าอยู่นั่น เจ็ดเจ็ดพันสี่นั่นนั่นน่ะ
โอ้ย
เจ็ดพันกว่าบาทซื้อมา
แม่สาว
เจ็ดพันกว่าบาท อ้าว
มันขายได้คือควบคืนใครอยู่ได้ป่ะ
ตัวนี้แปดอยากได้แปดพันกว่ามันสิบ่ได้เจ็ดพันกว่าคือเพิ่นซะบ่
เอาสันว่ายังต่อ
ฮะ
เนี่ย
เมียนมันได้เจ็ดพันกว่า
เอาไปยังพ่อใหญ่
เออ
มาขายงัวกันบ่เด่น
ขายงัวแล้วนี่ความขายได้แปดพันว่าจะเอาเก้าพันเก้าพันกว่า
โอ้ยคันได้แปด
แม่สาวอย่างดี
แปดพันหีบเผาขาย
เว้ยมันสิรู้ป่ะ
บ่รู้
เฮ้ย
มันก็อยู่หันตัวราคามันน่ะ
มันยังมาเห็นมันหาเห็นขายแต่มันบ่ได้เลยบ่แม่งตรงไก่ตี
โอ้มันก็อยู่หันละแปดพันนี่หลายแล้วงัวนั่น
โอ้ย
ขาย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 
ไก่ตีตัวเดียวขายสามหมื่น เฮ้ย งัว
เทื่อโลดเทื่อโลด
งัวตู้นะ
ตัวไหนตัวไหน
เพิ่นจังได้เก้าพัน
นี่เลย
เจ้ามาจะโตพ่อใหญ่
เอามาสาม
บ่ไกลกันดอกคอยหยอดคอยหอนกันเอา
เอาสั่นบ่โมเมนต์โมเมนต์แนวฮอนเลย
สั่นละเนาะ เออไม่เฮ็ดจังไดเนาะ
ขายขายขายพ่อใหญ่รูปขายขายขาย
ยังตัวเดียวเท่านี้บ่ ฮะ
ขายขายขันแปดพันขายเลยเด้อ
นี่เนี่ย มันขายหรือมั้งขาย มันมันซื้อไปหยัง
บ่บ่อยู่ดอกงัวแนวนี่
เลี้ยงร้อยปีก็บ่ออกลูกอยู่นี่
งัวแนวนี่บ่อยู่
เออ
ได้ขายบ่
คนตายก่อนยังบ่ทันออกเลย
โอ
อีหลีเล้ย
พ่อใหญ่รูป พ่อบาอยู่ดอกแปดพันพ่อบาอยู่
ใส่ใส่ใส่คนขายนำตีล่ะ
มาเศร้าหาเลย
ขายอยู่
เศร้าหาแล้วมา
พระเอกประจำซ่องข่อยที่นี่
จ่ายค่ารถเพิ่นหมดแล้ว
ด้วย ไม่ตัวดีเลยป่าเลย
พระเอกประจำซ่องข่อย
ขายกล้วยถึงสองสามตัวเลยขายตัวสี่ตัวเดียว
พันอยู่ดอกคันได้แปดพันจักหน่อยขายหลวดเด้อ
แม่เหงื่อแตกกันได้จะขายเลย
ได้ขายได้ขายบ่เบอร์โทรดอกงวดได้ขายจักหน่อยก็
เบอร์ตัวเบอร์โทรไปหรอกวะ
จักหน่อยก็ได้ขายงวดน่ะ เป็นในทีมนี่ผ่านบ่มื้อนี้
ยังบ่
หลังจากอาทิตย์ที่ผ่านมาได้ขายดีอาทิตย์นี้งัวก็หลายพี่น้องหลายมันก็ลงงัว เรื่องปกติของตลาด จังไหนเนาะทีมงานนี่ม่วน ส่งไปตะมวนแท่นัดนี่
ม่วนม่วนอยู่
ม่วนมันนี่สองนัดเลยบ่แม่นบ่
แม่นแม่นอยู่
โอ้แม่นอยู่ว่าซั่น
ม่วนอยู่ม่วนบ่ได้ขายงัวบ่ได้
บ่นี่ทีมนี่ทีมนี่ทีมนี่ผ่านของ
ขายบ่ได้
ขายงัวขาดทุน
เพิ่นอยู่เด้อ
นี่มาขาดทุน
จักบาทกว่าจักบาทกว่าจังสิ
โอ้ยเขาเอามาให้แต่เก้าพันห้าเก้าพันห้าเขาขายว่าสิเอาหมื่นสองสามร้อย บ่รู้
หน่วยจัดมัน ใน
นี่ได้หมื่นสองสามร้อยนี่ล่ะ
ในตานั่นเก้าพันห้านั่นจัดมัน
เออกับปัญหาใจมันเพิ่นว่า
จัดมันแล้วนี่
ราคาเราเป็นกลางเลย
เอ อ
เออ
บ่ บ่แม่นนี่ดอกพูดพ่อมาพ่อไปพ่อมา
แม่นเหรอลูกแม่นแม่นจัดท่านเดียวเราจัด
เออ บ่ได้อันนี้ดอกพ่อไปพ่อมานะ
ปัญหาพ่อมา
เออพอไปพอมาแล้วอาศัยบ้านเนื้อเพิ่นนั่นล่ะ
พอจัดมันเนาะ
คันบ่มีเนื้อเพิ่นมาอยู่ เจ็ดพัน เท่าใดราคาซุ่ม
แม่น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 
คิดว่าดอกว่า
แม่นบ่ลูก
เนาะแม่นอยู่นี่เนาะ
ครับครับ
พอไปพอมาอยู่เอ้า
สิจูดอกมื้อนี้ละ
คัดเอาได้คัดเอาได้จังน้อยหามันได้
เออ
คนเขาหางัวเนื้อด
พอมันิรู้บ่หลายเนาะ
อืมบ้าก็ได้ตัวได้ตัวอื่นนำนั่นล่ะธรรมดาล่ะเออ
เออตื่นถมเอาลูก
เออคืออยู่คืออยู่ ไปแต่แสบเว้ยจีมัน
แต่แซ่บ
ขายอยู่เนี่ยเพิ่นให้เก้าพันกว่าอยู่นี่
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ เลยเก่าไปจักบาทก็ว่ามันถดตัว ผู้เลี้ยงว่างามบ่ผ่านเนาะมื้อนี้เนาะบ่มีผู้ซื้อเนาะ เขาหาแต่เนื้อพอได้ก็ได้ เป็นจังได๋แถว
ยังครับยังยัง
อ่านของเพิ่นบ่เดี๋ยวนี้อ่านของพ่อใหญ่สวยบ่
การของพ่อใหญ่สวย
พ่อใหญ่สวยมีแต่ว่าหลาบ
รู้แล้วรู้แล้ว
จักหลาบแนวใด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับหมานบ่
บ่ครับ
เนี่ยทีมนี่คือสิอันนี้ได้ได้ถอนแล้ว
นั่น
แสดงว่าผ่านมื้อนี้เนาะ เป็นจังได
นี่ฮู้อยู่บ่
ไหน
นี่
บ่
นั่นให้เปิดเปิดหน้าให้มึงติล่ะ
เนี่ยพี่ดังเนาะ
บันสังบันเทิงเฮาพุ่นน่ะ
มันสังไผ บ่บ่ฮู้เลย
ใช่ละใช่ละเบิดบ่มื้อนี้
นั่นแม่ลูก
อืม เสียดำว่ายังไงเสียดำ
เหลือตัวเดียวป๋า ตัวสวยไปแล้วเหรอ เศร้าห้าร้อยหมื่น
เก่งแท้
เศร้าห้าร้อย
เก่งแท้เรือตัวเดียวว่าซั่น
สองพันห้าสองพันสองก็ขาย
เกียกห้อง
นั่นนั่น
ขายแล้วโตสวย
เอ อสวยละขนาดสองพันบ่ขายขายสองห้าร้อยเสย นั่น เออเสย
จะไปหาขายได้ขายให้พ่อใหญ่สวยเราจม
สองพันสองขายพอได้ต่อเรารถไหนแล้ว
งาม งามตัวนี้
ครับ
บอกบอกได้เลยว่างามตัวนี้ ข้อที่สุดยอดเลยงัวงาม ของเสียดำ โอ้เบอร์โทรก็ได้ขายงัวตัวนี้
เจ้าต่อหวานเขาว่าบ่ได้
เนาะ
มา
จังไดก็ได้ขายงัวตัวนี้มันงามท้ายมันแบบใหญ่เลย ผ่านของแก คนจอยเอาวัวผอมมาขาย คนจอยเอาวัวผอมมาขาย
คนจอยงัวพอมาขายคือว่า
<laughs> อ้าวกระแมนตัวเนาะคนจอยวัวผอมมาขาย โอ้บ่เห็นหน้ากันจังเทื่อเป็นจังไดเอาสวัสดีครับ ถึงว่าเลขคือเก่าอยู่บ่ ฮะ
ปานซื้อเลข
เป็นจังไดคุมื้อนี่ธุรกิจ งัวอ้วนขายดี
บ่ทันได้ขายบ่ทันได้ขุนหมด
เนี่ย
เลี้ยงงัวหน่อยซะก่อน
ฮะ งัวตัวนี้มันยังจะมีแต่คนเบิ่งถึงงัวตัวนี้เป็นจังได นี่แม่งัวตัวนี้แม่คือมีแต่คนเบิ่งแท้
เท่าไหร่
คุณน่ะท่านผู้ชมเยอะขนาดนี้งัวตัวนี้ ฮะ เพิ่นว่าเท่าไดก่อนใหญ่
หมื่นพัน
ราคาห้องจะห้องหลายเลย
เออ
มองขายไปจักมองขายไปจักพันบ่นี่
ขายกับหมื่นห้าร้อย
โอ้ มันเป็นตะเบิงบ่เป็นหยังหรอกคนคนหุ่มหลายนะแล้วก็สิมาทายเบิงนี่ เออมันก็เป็นตะเบิงตัวละเนาะเนื้อ เนื้อมันหลายเนาะ โอ้ค่าของเราเว้ย อุ้ยเขามัน อายุมันสุดยอดเลยเนาะ นอกกัน มา ต่อพันเอาไงต่อพันเอาต่อพันเอา ต่อพันเอาไง เป็นตะเบิงอยู่ตัวนี้
แล้วตัวละเก้าพันไปให้แล้วผมขายอยู่
โอ้ พอคันเก้าพันตัวนี้ก็ซื้อแล้วแหล้วนี่ เออ อันนั้นมันมันเป็นงัวเลี้ยงอันนี้เป็นงัวเลี้ยง
ตัวนี้เนื้อมันเนี้ยเนื้อปลาตรงนี้โอ้ยสี
คักของเรา
คืองูแม่ได้งัวแก่
คุณน่ะมาใหม่ท่านผู้ชมกับเบิ่งอีกคือเก่า มันเป็นตะเบิ่งเด้ก็สิว่า
มันหลาย เอาที่เราพ่อ เท่าไหร่ก็ต้นพื้นหาร้อยยังว่าเอาน่ะ
ก็หลงเลยนะพวกเรานะ
เทินหมื่นขายเลยเอ้าเทินหมื่นขาย
เออเทิดหมื่นขาย
เออเทินหมื่นขาย นี่ ว่าไปอีกแล้วเนาะ มันก็ยังสั่นตัวเนาะราคามัน
รอดหมื่นขายนี่
เออ โอ้เนื้อห่างกันเป็นสิบกิโลพันนี่นี่เนาะ เนื้อห่างกันหลายเติบได้เลยนี่ตัวนี้กับตัวนี้ แต่มีงัวอ้วนมากคนกับหุ่มพี่น้อง โอ้ยนั่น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 ไทยต้นนั้นเป็นตะเบิงเห็น
เออไปถ่ายตัวนั้นแล้วไปตะเบิงไปถ่ายเอา
จันหอยซื้อมันยังได้หลายถึงงวดนั่นไหม
คลิปพ่อใหญ่เนี่ยตลอดเลยได้
ขอบคุณครับ มันถือกแห้งอันอดบ่ได้บ่อดบ่ได้เลยซื้อเนาะอันนี้แม่นงัวอยู่บ่ซื้อมานี่เออนี่แม่ซื้อมานี่แม่นงัวอยู่บ่งัวบ่โอ้ย
เจ้าเวลาเข้า
โอ้ยเนาะจักพันอาจารย์จักพันจังสิจักพันจังสิโอ้แปดพันห้าร้อยบาทงัวคือเก่าโอ้มันถือกหลายก็อดใจบ่ได้ก็ซื้อคือเก่าเนาะเอาบ่ว่ากันบ่ว่ากันมันถือกเพิ่นว่าโอ้เลี้ยงมันถือกเด้พี่น้องมันบ่คืองัวเนื้องัวเนื้อมันแพงแพงเออส้นเอาแน่งัวซื้อถือกไรส้นเอาแน่
นี่มันสิส้นผู้ซื้อนี่
เออซื้อซื้อถือกซื้อถือกไรส้นเอาแน่งัว
มันสั่งผู้ซื้อ
ฮะ
ร้านบ่ได้ซื้อ
บ่
ครับ
ว่าแม่นซื้อ
บ่บ่บ่
ถ้าซื้อถือกไรสิให้งัวส้นเอาได้เดือนนี้
มันสั่งคนซื้อ
ไล่มาไหนเขาให้
ขายให้เพิ่นแล้ว
เท่าไหร่
แม่ลูกสองหมื่นห้า
ได้ตัวได้ลูกมัน
นี่ตัวงาม
ห่วย
เฮ็ดจังได๋บ่มีคนซื้อไปเลี้ยง
สองหมื่นห้าถือตัวละหมื่นสอง
แม่
แม่ว่ามันม่านละบ่นี่
ยังครับสม
อืมเอาเอาเอามีผู้ซื้อก็ขายออกแล้วตัวเฮ็ดจังได๋ซั่น
นี่มันหลายโตแห้งอยู่คอกเลี้ยงบ่ไหว
อ๋อตัวนี้มันคือใหญ่นะตัวนี้มันก็ได้หมื่นไปหลายเด้อเดี๋ยวนี้
เฮ็ดจังได๋เพิ่นว่ามันอ่อน
เอองัวน้อยก็อ่อนแน่ละเว้ยเฮ็ดจังได๋ซั่นถือตัวละหมื่นสองพันห้าร้อยพี่น้อง
ที่เราขาวเนาะ
โอ้ยพอซื้อเบิดปีผู้ซื้อราคา
เราขาวเรา
ราคาอิงเนื้อเด้พี่น้องนี่เพิ่นขายราคาเนื้อนี่บ่แม่นขายราคาราคางัวเลี้ยงเลยนี่เป็นราคางัวเนื้อเลย
ขายให้อ้ายเล่าดอกอยู่บ้านน้ำกันจังขาย
โอ้ยลูกมันงามแฮะติดได้น้ำไผดังๆไล่แม่คือบ่มีพ่อมันบ่
แม่อีนี่ดัง
แม่มันโอ้มันสอด
ยายยายไปน้ำยาย
โอ้มันสอดถ่ายทอดถ่ายทอดทางพันธุกรรมพี่น้องแม่มันบ่มีมีอยู่นี่ดิแต่ว่าลูกออกมาออกชัดเจนเลยเอาอิงเนื้อพี่น้องขายงัวก็มีแต่อิงเนื้อเบิดแล้วคู่มือนี่สิไปขายราคางัวงามงัวเลี้ยงบ่ได้ราคาพี่น้องมีแต่อิงเนื้อเบิดมักตัวนี้ของเพิ่นไงมักตัวนี้ของเพิ่นคือมักเบิดเออว่าแต่มันถูกเนาะว่ามันถูกพันในพ่อบ่เดี๋ยวนี้มันถูกว่าท่านได้พ่อบ่เดี๋ยวนี้
บ่
อยากให้ถือกว่านี้บ่
แม่น
ว้าย
เพื่อผู้ไปทางหนานำ
โอ้เอาไปขายต่อเนาะบ่ว่า
ไปเบิดหลายมันก็เบิดตัวละ
เบิดแล้วแม่นแม่นมันถือกแล้วไปมันไปเว้ายากเนาะ
โอ้ย
เออเอาเอา
คู่มือมันถือ
เออเอาบ่ว่ากัน
ตะกี้มันห่วยซ้ำหนึงบ่ได้เด้
ซื้อได้ก็ซื้อซื้อบ่ได้ก็บ่ว่ากันเนาะคู่มือนี้เนาะเอาเอาเอา
เลาะไปเรื่อย
ขายอยู่สุรินทร์ก็ไม่พอยังมาขายอยู่ยังมาขายอยู่กันทะลักอีก
ไม่รู้สามหมื่นครับ
ในห้างเวียดให้เท่าไหร่นี่
ไหน
ในห้างเวียดให้เท่าไหร่
เอาไปพันห้าครับ
ในห้างเวียดให้เท่าไหร่หมื่นแปดพันห้า
แปดพันห้าไป
ให้เท่าไหร่
สองร้อย ขายขาย
เอาไปพันห้าไปให้มีกำไรให้มีกำไรไหม
không lục hạt tôi đeo lục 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 sứ này
เท่าไหร่นี่หมื่น
ต้องทำใบไหมนี่ ทำใบไหมลูกน้องลูกน้องมันไม่อยู่จูงไปเลยได้ไหม
ไปเอาเงินเลย
จูงไปเลยได้ไหม
มันเป็นหมื่นเท่าไหร่นี่
หมื่นแปดพันห้าครับ
หมื่นแปดพันสอง
ได้ขายคือเก่า
ขายจะเก็บเองยัง
โอ้ยราคานี้ขายอยู่สุรินทร์ก็ได้ไม่ต้องมาถึงไอ้แยกกันช่างให้มันเหนื่อยหรอกนี่ ฮะ ก็ขายขายอยู่สุรินทร์ก็ได้ไม่ต้องมาถึงนี่
เนี่ยนะมันมันมันเป็นของเขาไม่ใช่ของเรา
โอ้ย ไม่ต้องมาไกลถ้าราคานี้ขายอยู่นู่นมันก็ได้ขายหมื่นแปดพัน
มันเป็นของเขาไม่ใช่ของเราไหม ให้จะให้อะไรครับพี่แม่แม่
ตัวนี้หมื่นแปดใหญ่ตัวนี้ก็สี่พันก็ได้เยอะแล้วเนาะแม่นอยู่บ่ตัวนั้นน่ะ โอ้ยยังให้สองพันอยู่ว่าหมื่นสี่ เป็นยังทางนี้คือเบิ่งแนวนี้มันเป็นอย่างคือเละๆแล้วนี่มันเป็นอย่างไรนี่
มันบริขายเริ่มเริ่มเบิ่งกัน
จักพันจักพันซ้ำนี่
หกพันห้า
ห่วย
ว่าหกพันห้ามีคนซื้อรอบบางทีพอตกไง
คอยว่าตกโพดอยู่นี่ซะหกพันห้า
แม่นบ่
เฮ็ดกองละห้าร้อย
มันขี้ข้านปาดนี่ละไง
โอ้ยขี้ข้านให้ยัง
งัวถือปั้นเกลือเนาะ ยังมีคนซื้ออยู่
กันบ่อ้วนไม่แนวนี่แหละแพ้เขาแน่อยู่ กันอ้วนเนื้อหลายๆได้ขายโหลด
กำลังสิอ้วนนี่ละ
ให้มันอ้วนก่อนให้มันอ้วนก่อนจังบ่เสียเปรียบเขา หมื่นเท่านี้พอ
หมื่นแปดพันห้าครับ
โอ้ยเพื่อเขาสีเหลืองไงป่ะนี่เนาะ
เออ
เพื่อเขาสีเหลืองไงป่ะนี่ เฮ็ดจังไดผู้เอาไปกับมันก็บ่เหลือเนาะ
ปีกว่าเนี่ยสามปี
บ่แม่นเด้ผู้เอาไปมันก็บ่เหลือเด้ก็เพิ่นสิซื้อราคานี่ ห้าพันหกพันก็แบบใหญ่ ตัวนี้อนาคตไกลอยู่ถ่ายแบบงามเลย บ่ต้องลงดอกราคานี่ขายโลด ถ้าประธานก็ตกพูดอยู่นี่ พูดแห้งลองงอหกพันหาเนาะ คนก็ซื้อหลายอยู่เด้พี่น้องมันหักถือ ใครในเต็งงวดนึงอ่ะ เป็นตัวนี้ก็แปดพัน
ผมซื้อมา
โอ้เนื้อไทยมันเคยดีแท้
โอ้เอา
กันผมตัวใหญ่ผมเสื่องได้ผมซื้อแปดห้านี้ผมซื้อ ขายแปดพัน
เสื่องใดเสื่องบ่ได้
โอ้ย
บ่บ่
โอ้ยแม่นอยู่บ่
จักยังบ่ได้บ่มีคนหารประกันคือผมดอกกันว่าน้ำเงินน้ำหยังก็มีแล้ว
ยาวดีอยู่
เจ็ดเจ็ด
บ่บ่บ่เอากันเลยบ่ได้ครับ
มองสิเอาเท่าได้กับแปดพันซื้อ
เอาแปดพันซื้อ
ไปซื้อรถพี่น้องทานอยู่ดอกตัวนี้
ครับครับ
เง่าพร้อม
สันก็ดีขาก็ดีลุบลุบแล้วห้าร้อย
เอา
ค่ารถค่าหยัง
ให้เจ้าไปเปรียบเทียบยางในตลาดเจ้าแทกสันมันเบิง
อืม
เออ
ผมสิประกันให้ทุกอย่างเลยผมลุบ
จากได้จักเจ็ดเพียงนะ
มัน มันอ้วนมันอ้วนซ้ำกันอยู่แต่ว่าตัวนี้มันได้ยาวดินั่น
เจ็ดแปดไปบอกกันง่ายๆเลย
โอ้เพื่อเพิ่นสิหามาได้ แก่พร้อม
รูปหลายค่าเขามานี่ก็
ได้แก่พร้อม
เมืองที่ละ
แต่อายุได้นะ
อายุได้
เนื้อนี่บ่ต้องห่วง
สันก็ได้ความยาวได้ท้ายได้อ่า
คันเอาไปเฮ็ดเนี่ยเอาขึ้นรถเดียวนี่ก็มัดคันบ่ใกล้มัดรถ
เออมันโคตรเรา
มัดรถไปฮอดบ้านเฮ็ดเลยบี้
ห่วย
บี้
เอา
มียังสิใหญ่
ฟังฟังเทคนิคเพิ่น
อ้าว
แต่ว่าเพียน
เพียบ่มี
เพียมีหน่อยๆไปปั่นเอาในกี่คนใน
โอ้ยแต่ว่าบี้นี่รับประกัน น่ะอ่า
ตัวหุ่นเพิ่นว่า
เทคเทคนิคเทคนิค
หกมันหัก
หกเจ้าเสียหกเจ้าเสียเอาหยังมันต่างกันแห้งตัวนี้ถ่ายมันได้เอาไปเฮ็ดงานเอาไปเฮ็ดจังไดหากินซื่อๆนี่บ่
มันบาง อืมมันบ่แม่นหรอก งานนี่ล่ะครับ
ตอนนี้เพิ่นให้แปดร้อยอยู่
เอา เฮ็ดเอาเจาะเนาะเอาเดี๋ยวแต่
จะได้
ได้แต่ตัวแม่ตัวผู้จะไปหาบ่ได้เดี๋ยวมันแพงอืม
แปด
เอาเอาเอาพอต่อพอต่อ บ่พอต่อล่ะพอซื้อโลดล่ะไป
นี่นี่พ่อนี่หมื่นเก้าพันห้านั่นน่ะแม่ไงนั่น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 ห้องห้อง
โอ้มันหมื่นมันหมื่นว่ามันเก้าพันห้า
เออ นั่นลงไปนั่นน่ะ
ขาย ขายให้เวียดซะ
ฮะกูได้ก็ขายเบิดละเพราะว่าตะเวียด
โอ้เวียด เวียดพันให้หาหกพันหนึ่งนี่น่ามองไปตาสั่ง
เออ พูดแม่สาวอ้วน
คิดว่าดอกว่าแม่นอยู่บ่เหรอ ห่วยมันคือสิเดาใจเพิ่นถือแท้
พูดแม่สาวอ้วนพูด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 
ใส่
แม่ฟ้าไปพูด แต่ก่อนก็นั่งงามก็ว่าอีปุ๋ยตี
โอ
เอ้อ ห้องหมื่นสามพันห้าร้อยนั่นเบิ่งแน่นั่น
สู้เขาบ่ได้เว้ยช่วงนี้ คันเนื้อที่หลายๆเนี่ยสู้เขาได้อยู่ซ้ำนี้
นั่นน่ะก็เนื้อตัวละตัวพุ่นน่ะตัวเมียสาวน่ะ
นั่นบ่เท่าไดก่อนนั่น
ห้องหมื่นสามพันห้าร้อยนั่น
เออ คันลักหมื่นขึ้นเพิ่นว่าแพงติล่ะผู้ซื้อเพิ่นหาแต่รอดหมื่นเว้ย
โอ้ยกันปัญหาหลอดมือก็สิได้ซื้อปลากระป๋องเป็นแพ็คหมดแล้วไปหาแลกน้ำบาทมา
นั่นเด้นั่นเด้ให้เพิ่นซื้ออยู่นั่น แปดพัน จะไปต่อเพิ่นว่าซื้อโลดนั่นตัวนั้น
เออ
อืม แปดพัน มันพอซื้อตัวนั้น พอซื้อแล้วเนาะ แปดพัน ตัวนั้น
อยู่ตามบ้านกันจักสิเฮ็ดจังไดเอ้า
เอา พอจากได้งวดถือก็ยังว่าให้มาในบอนในตลาดเนาะ ขันจากได้งวดถือก็ไปซื้อน้ำบ้านโอ้จากได้งวดแพงไปซื้อน้ำบ้านเนาะ
ขี่ขี่รถจนยางเบิดน้ำมันก็เบิดเพราะน้ำมัน
ห่วย <laughs> โอ้ย
ยังบ่ทันได้งัวเขาอยู่วนตั้งงัวตัวเก่าๆน่ะ
ไปเจอมุกเจอพวกอีก
โอ้แม่แม่สาวนี่หมื่นเท่าไดก็
ฮะ
หมื่นสามมาตี
หมื่นสามพันห้าร้อยห้อง
เลี้ยงได้เนื้อได้
ต่อได้อีกอัน
เอออ่า
อันคนตีไข่เนี่ยมาซื้อดีบ่ดีบ่ฮอดหมื่นคือใดบุ
ตำนี้มันมีแต่หู เขาก็เขาก็ตีหมองเดียวนั่นละผู้มาซื้อ มันนี่หมองตีเขาตีโหลดได้งัว
มันมีหม่องตีบ่อีพ่อน่ะเบิ่งแน่ไปหยังงัวแม่น่ะ
มี มีอยู่หูมันใหญ่
ฮะ
หูมันใหญ่
เนี่ยมันใหญ่ตัวจังได้หลายบัดแนวตัวอื่นก็มักใหญ่ๆ
บ่หูมันมันมันหูกับหมองอื่นคนละอย่างเด้
คันงัวตัวน้อยๆไว้ว่าไอ้
เออตัวนี้ก็ ตัวนี้เนื้อก็โอเคตัวนี้ โดยรวมสรุปเลยมันก็ถูกนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ซื้อเฮ็ดจังไดซั่นน่ะ เอาหาเพิ่นให้หาเพิ่นมีการมีงานเพิ่นอยากได้เอาไปเฮ็ดนั่นแม่ใหญ่ๆนั่นหมื่นเก้าห้องเด้นั่นแต่ว่าขายบ่แม่น
แม่สาวนี่ก็
เอาเบอร์โทรไว้
ศูนย์หกห้า สองแปดสี่แปดหนึ่งแปดเก้า
ทั้งเบิดราคาห้อง
ครับผม
เอาแต่สีต่อ
ที่การคู่ขันหมดละ
เอาแต่สีต่อเนาะ
ครับผมไอ้ตัวใดก็บ่เครียดดอก
ตัวนี้หมื่นเท่าไดก็
แปดพัน
เออ ขายตามราคาเนื้อนั่นแหละจักสิว่าจังได ก็แล้วแต่เพิ่น
กูหายแล้วแต่สิให้
เออแล้วแต่สิให้เพิ่นบ่ว่าดอก ตัวนี้ก็เนื้อได้แล้วพูดถึงว่า
ก็จังว่านั่นทีน่ะ
อืม
บ่ได้น่าเกลียดเลี้ยงก็ได้เนื้อก็ได้
เออไอ้สองหน้าเนาะ ตัวนั้นแม่สาวงามๆกับ
นี่น่ะก็เลี้ยงก็ได้เนื้อก็ได้
อ้าวมื่นมื่นหน่อยๆมาเบิ่งเพิ่นก่อนพี่น้องเพิ่นได้จักบาทสรุปแล้ว เนี่ยบ่ทันแล้วบ่เดี๋ยวนี้
แล้วแล้วแล้ว
ได้เท่าไดกันสรุปแล้ว
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เออกันรถให้กันคันน่ะมันรถเมื่อบานอืมนี่อาจารย์แสนเหลี่ยม
ครับผมครับ
เป็นจังได
ก็ครับมาให้เหมือนอยู่
ซั่นแหละขาเหลี่ยมหลาย
ก็หมอักถึงหมเพื่อนนี่
ขาเหลี่ยมหลายกันแนวนั้นติล่ะ โอ้เจ็ดพันแปดก็พอซื้อเบิดปีแล้วซ้ำนี่ อ้าว
อันนั้นอยู่เนาะ
ผ่านของเพิ่น
มันยาวมัน
โอ้ยยาวพร้อมแก่พร้อมหาใช้ได้เนาะ